สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำข้าวซูชิใส่ถ้วยเด้อจ้ะ ก่อนอื่นจะใช้ข้าวยี่ห้อนี้เด้อจ้ะ ไปซื้อมาจากร้านเอเชีย ที่เป็นร้านญี่ปุ่นขายอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยเขาแนะนำแนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้จ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาข้าวมาล้างก่อนเด้อจ้ะ อันนี้จะเทแบบนี้แล้วก็เอาประมาณ สองถ้วยจ้ะ ก็จะเอามาล้างน้ำก่อน ล้างให้สะอาดเลยจ้ะอันนี้ก็จะเก็บน้ำเอาไว้เพื่อ จะไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ ชอบ น้ำล้างข้าวมากเลย เก็บไว้ไปรดน้ำต้นไม้นะ มีประโยชน์ดีมากเลยน้ำซาวข้าวนี้ เก็บเอาไว้แล้วทีนี้จะล้างให้น้ำใสเลยๆจ้ะ สามสี่ครั้งเลยจนกว่าจะใสแล้วก็ที่นี่ก็เอา ลอง เอามือจุ่มดูว่า เอาประมาณข้อมือต่ำต่ำกว่าข้อมือสักหน่อยอะค่ะเหมือนที่เราจะหุงข้าวเหนียวนั่นแหละจ้ะ ก็ผ้าเช็ดก้นหม้อ คือ อยากไอ้ข้าวซูชินี่มันจะเหมือนข้าวเหนียวเลยเวลาหุงเสร็จแล้วแต่มันจะเหนียวเหนียวยี่ห้อนี้ เราก็ใช้ระบบหุงข้าวเหนียวด้วยจ้ะ glutinous rice เนี่ยจ้ะ อันนี้ กดปุ่ม ต่อมาก็มา prepare แซลมอนระหว่างรอ ครึ่งชั่วโมงก็มาเช็คดูข้าวนี่ สุกแล้วจ้ะสุกไวมากเลยข้าวซูชิหุงไม่ยาก ทำไม่ยากเลยจ้ะ เช็คดูข้าว คนดูทั่วให้มันทั่วถึง เอาความร้อนออกให้ทั่วถึงเช็คดู นี่จ้ะมันก็จะออกมาเหนียวนุ่มเลย หุงเสร็จแล้วเหนียวนุ่มมาก หุงง่ายเหมือนกันเหมือนหุงข้าวเหนียวเลยจ้ะก็จะนี่ก็จะเอาน้ำส้มมาใส่ อ่าสำหรับซูชิโดยเฉพาะเลย ของของยี่ห้ออันนี้ ของคนญี่ปุ่นเขาจะใช้กัน ร้าน ที่ไปซื้อเขาเขาก็แนะนำเหมือนกันจ้ะเขาก็แนะนำอันนี้แหละ ให้ใช้ ไม่ต้องเอาอะไรผสมเลยใช้แต่น้ำอันนี้ทำซูชิโดยเฉพาะเลยนี่ทำเสร็จแล้วจ้ะอันนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เหนียวนุ่มข้าวจะเป็นเม็ดใสๆมันวาวเลยเด้อจ้ะเหนียวนี่ข้าวซูชิ ก็จะมีสาหร่าย สาหร่ายก็ซื้อมา แล้วก็ทอดเครื่องทอดไว้แล้วเดี๋ยวจ้ะจะมีปลาหมึกแล้วก็ หนังปลาแซลมอนทอดเนี่ยจ้ะ เราจะเอามาใส่กันนี่ก็จะเป็นแซลมอนสด จะมีไข่กุ้งด้วยจ้ะอันนั้น ก็จะมีเครื่องโรย มีผงโรยสองแบบ ก็จะเอาข้าวมาใส่ชามเรา ทำง่ายๆทำกินง่ายๆเลยจ้ะเหมือนข้าวคัพเค้กคัพที่เขาขายกันในใน ตลาดนะ แถวตลาด ถ้าเราไปซื้อก็ที่นี่ขายจะประมาณสิบกว่าดอลเลยนะจ๊ะสิบห้าสิบหกดอลเลยถ้าใส่หลายๆแบบ ถ้าใส่แซลมอนอย่างเดียวก็สิบกว่าดอล แต่ถ้าใส่หลายๆอย่าง ก็ประมาณสิบห้าสิบหกดอลก็สี่ห้าร้อยเลยนะจ๊ะ ราคา อันนี้ก็จะเรียงปลาหมึกใส่ แซลมอนใส่ปลาหมึกก็จะเอาหนัง หนังปลาแซลมอนนี่ของโปรดใส่ไปด้วย ก็ใส่ไข่กุ้ง ใส่ ปริมาณที่เราชอบเลย ว่าจะใส่ขนาดไหนใส่ไปเลย แล้วก็จะโรยด้วยผงด้วยจ้ะ ใส่สาหร่ายก็โรยผง โรยผงหลายๆเลยด้วยจ้ะ อันนี้ทำให้สามีจ้ะ ก็คือใส่ไม่หลายอย่าง นี่ดอกอัญชันที่สวนเราก็จะเอามาโรยใส่ด้วย ทำให้สามีกินประดับตกแต่งดอกไม้จากนิด อันนี้จ้ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ก็ใส่วาซาบิแล้วก็เอาซอยซอสใส่ไปกิน ของเรานี่เครื่องจะเต็ม กินหนวดกุ้งด้วย เอ้ยหนวดปลาหมึก ใส่หนวดปลาหมึกเต็มชามอันนี้ของลูกลูกชอบแบบนั้น กินแล้วเด้อ โอ้ย อืม อร่อย สุดยอดอืม อืม เอาวาซาบิมาใส่ อืม โอเค กินต่อ <laughs> แมว แมว ไม่ได้ลองปลาหมึกเลย อืม ปลาหมึกก็กรอบดี ซีวิตนี้ ส่งมาจาก ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย คอนเทนเนอร์ มัน frozen มา ขายอยู่ร้านเอเชีย อืมรสชาติ รสชาติไม่เผ็ดอะ กรอบๆหวานๆ อร่อยอยู่ แต่อันเนี้ยสุดยอด หนังปลาแซลมอนทอด <laughs> ชิมค่ะ วาซาบิเนาะ ซอยซอสดา มาจะกินหมด อืม อร่อยกันเด้อ <laughs> มันมันอร่อยขนาดนี้นะ โอเคเนี่ย ดู texture ของข้าวเลยจ้ะเนี่ย ข้าวมันจะเป็นเม็ดใสอะ เม็ดดีมากเลยเหนียวนุ่ม หุงข้าวได้ดีนะวันเนี้ย ใส่ข้าวข้าวมันเป็นยี่ห้อดีด้วยมั้ง มันก็เลย อร่อยเหนียวนุ่ม อืม ปลาหมึกอีกทีเลยจ้ะ อืมปลาหมึกก็อร่อยอะ เดี๋ยวจ้ะเอาไปทำกินเลยไม่ยากเลยจ้ะ ทำง่ายๆอาหารญี่ปุ่น แต่ว่ามัน วัตถุดิบวัตถุดิบแพงมากเลยนะเนาะคือมันแพงอะอาหารญี่ปุ่น แต่ว่าจะทำกินได้หลายมื้อ หลายอย่างไว้กินวันหลังอีก ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะสวัสดีจ้า บาย